นงานคือไทยนี่ผู้ตายโลด ผู้ที่เอาดินมอบให้เขาเລີย บ่มีเงินจ่ายเขาซ้ำ มันขายได้บ่ เอา สมมุติว่าเฮ็ดคือได้ เอา คือว่าข้อยเคยไปไทย ยกตัวอย่างซะ ข้อยก็เปรียบเทียบใส่ไทย เจ้าไปต่างประเทศ ไปญี่ปุ่น เจ้าก็เปรียบเทียบใส่ญี่ปุ่นนั่นแหละ เจ้าเคยไปเวียด เจ้าก็เปรียบเทียบใส่เวียด แต่ข้อยเคยไปไทย ข้อยเปรียบเทียบใส่ไทย เอา ข้อยเคยเห็นเศรษฐกิจเขา เอา
กราบทักทายสำบายดีเด้อ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ ซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอเนี้ยนะคะ น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆ ท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งว่าหนุ่มลาวท่านเนี้ยนะคะ เขาก็ทนไม่ไหวออกมาเปรียบเทียบระหว่างเศรษฐกิจของไทยและลาวนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าหนุ่มลาวคนเนี้ยนะคะ ทนไม่ไหวออกมาพูดหมดเปลือกเลยนะคะ ว่าการเปรียบเทียบระหว่างการลงทุนระหว่างไทยและลาว ทำไมต้องทำแบบเนี้ยนั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอเนี้ยพร้อมกันนะคะ หลังจากจบคลิปวิดีโอแล้วพวกเราก็มาช่องความคิดเห็นของชาวไทยและก็ชาวลาว ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
ก่อนสิเว้าเรื่องที่พวกแนะนำ บอกพวกที่ว่าให้แนะนำให้ข้อยไปทำการผลิต หรือว่าปลูกผักขาย ปลูกมันขายก็ดี หรือว่าผู้คนว่าบ่มีเงิน คือบ่ไปเอาธนาคาร ข้อยแนะนำเจ้า บ้านเฮามันเศรษฐกิจในลาวมันส่งหยังแหน่ได้ เฮ็ดได้บ่คือไทย เอา ไทยเขาปลูกผัก เอาคนลาวไปเป็นร้อย เขายังจ้าง มีเงินจ้าง เจ้าไปปลูกผักนี่ไปจ้างคนงานคือไทยนี่ผู้ตายโลด ผู้ที่เอาดินมอบให้เขาเລີย บ่มีเงินจ่ายเขาซ้ำ มันขายได้บ่ เอา สมมุติว่าเฮ็ดคือได้ เอา คือว่าข้อยเคยไปไทย ยกตัวอย่างซะ ข้อยก็เปรียบเทียบใส่ไทย เจ้าไปต่างประเทศ ไปญี่ปุ่น เจ้าก็เปรียบเทียบใส่ญี่ปุ่นนั่นแหละ เจ้าเคยไปเวียด เจ้าก็เปรียบเทียบใส่เวียด แต่ข้อยเคยไปไทย ข้อยเปรียบเทียบใส่ไทย เอา ข้อยเคยเห็นเศรษฐกิจเขา เอา เจ้าแนะนำให้ข้อยว่าให้ประชาชนน่ะมีกินมีใช้นะ ข้อยอยากแนะนำให้ว่าการผลิตของเจ้าส่งอีหยังแหน่ได้ เอา ไทยเขานี่ปลูกผักส่งโฮงงานยังได้ เอา ปลูกเป็นร้อยเป็นตื้อ เป็นโฮง เป็นรถ 10 ล้อเขาก็ฮับซื้อ เจ้ามีบ่ผู้ฮับซื้อเขา เอา เอา ข้อยจะเว้าพวกแนะนำมานะ เดี๋ยวสิว่าข้อยขี้คร้าน เดี๋ยวสิว่าข้อยโง่นะ ข้อยแนะนำมานะ เขาบอกไปเอาแม่เงินธนาคาร คำเงิน คำว่าจะมีปัญญาลงทุนค้าขาย ขายอีหยังมันขายแหน่ได้ฮะ ข้อยถามแหน่ ขายหยังแนะนำมาเบิ่ง ขายเศษเหล็กอันใดอยู่ เศษเหล็กฮะ
ขายเศษเหล็ก
พอได้ขายเศษเหล็กฮะ เอาง่ายๆ ซะ คำว่าปลูกผักนี่ ยกตัวอย่างเอา คือเขาเว้าแหละ ไทยเขาเอาคนงานคนลาวไปเป็นร้อยพู้น อยู่จังหวัดปทุมธานี หรือว่าจังหวัดใดก็ดี เขาปลูกผักขายนี่ เอา เขาจะเอาคนลาวไปจ้างเจ้าอีกได้ เขายังได้กำไร เจ้าไปเฮ็ดคือเขาแม้ เจ้าสิบ่ลุกเปลุกแปดบ่ บ่ขายยอแผ่นดินให้เขาพุ้นบ่ซะ เจ้าสิมีบ่เงินจ้าง เจ้าสิขายส่งไส เอา สมมุติว่าส่งผักก็ได้ เอา เขาน่ะมีผู้รับซื้อโรงงาน เขาส่งเข้าแพ็ค มีฮอดพวกแพ็คผักเข้าโรงงาน เข้าโลตัส เข้าห้างบิ๊กซีพู้น ข้อยก็เคยเฮ็ดมาแหละ อยู่ไทยว่าซั่นซะ ข้อยเคยไปไทย ข้อยเปรียบเทียบใส่ไทยแหละ เจ้าเคยไปเวียดนาม เจ้าเปรียบเทียบใส่เวียดนามว่าซั่นซะเนาะ เจ้าเคยไปอเมริกาก็เปรียบเทียบใส่อเมริกา ทุกคนก็เปรียบเทียบใส่ประเทศอื่นหมดแล้วแหละ บ่มีไผเปรียบเทียบใส่ประเทศตัวเองดอก แต่ว่าข้อยเคยไปไทย ข้อยก็เปรียบเทียบใส่ไทยซะ ข้อยยอมรับซะ ຄັນເຈົ້າເຄີຍໄປຫວຽດ ເຈົ້າກໍຍັງປຽບທຽບໃສ່ຫວຽດເນາະ. ຂ້ອຍກໍປຽບທຽບໃສ່ທີ່ຂ້ອຍເຫັນນັ້ນແຫຼະ ຄົນເຮົາກໍຮຽນຈົບສ່ຳຫັ້ນເນາະ. ຄຳວ່າເຈົ້າແນະນຳ ການແນະນຳມັນເວົ້າໄດ້ຢູ່ ປາກເວົ້າຫາ ແຕ່ຄົນມັນເຮັດບໍ່ໄດ້. ໜຶ່ງ ເສດຖະກິດລາວ ໜຶ່ງ ສັງຄົມມັນກໍຕ່າງກັນກັບເຂົາອີກ ເອົາ ບໍ່ຕ່າງກັບພວກຂາຍເຄື່ອງແລ້ວ ຂົວຂ້າມເຊນີ້ ເອົາໄປກັບນີ້ 10 ພັນ ນ້ຳຂຶ້ນໄປ 10 ມາ 10 ເປັນ 20 ນີ້ ບັດພວກຄ້າຂາຍມັນຍິບມັນຍ່ອຍ ມັນບໍ່ທຸກຕາຍວ່າຊັ້ນເອົາ. ຂ້າມຂົວເຊໜ້ອຍດຽວກໍຍັງເກັບເງິນເອົາ ຂ້າມສະພານນ້ອຍໆ ທໍ່ຂີ້ຕານີ້ກໍເກັບເງິນ. ຄວາມທຸກຄວາມຍາກຫັ້ນວ່າຊັ້ນຊະ. ຄັນເວົ້າແນະນຳ ໂອ້ຍ ຄັນມຶງຢາກຮັ່ງຢາກມີ ຢາກຫຍັງ ໄປກູ້ເງິນທະນາຄານມາລົງທຶນໃສ ລົງທຶນໃສ ລົງທຶນໃສ ແນະນຳມາເບິ່ງເຮັດຫຍັງແດ່ຂາຍໄດ້ ເຈົ້າຊິຮັບຊື້ບໍ່ ຂ້ອຍຊິຂາຍເອົາແວະ.
ໂອ້
ເຂົາເຈົ້າບໍ່ມີຜູ້ຮັບຊື້ແລ້ວເຊົາ.
ໂອ້ຍ ຕາສູງ.
ຫາກໍຍັງໂຊກດີອະ ໄທມາຊື້ມັນ ມາແກ່ເອົາຮອດລາວອະ. ຢ່າວ່າແຂວງສາລະວັນ ແຂວງສະຫວັນນະ ຢ່າວ່າໂຊກດີທີ່ວ່າມີໄທມາຮັບຊື້ມັນສຳປະຫຼັງ. ຖ້າເຂົາບໍ່ມາຮັບຊື້ເສັດ ຜູ້ທີ່ຕາຍ ຜູ້ບໍ່ມີກິນມີໃຊ້ຊ້ຳນະ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ.
นั่นก็เป็นคลิปวิดีโอบางตอนนะคะ ที่แอดได้นำมาให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันนะคะ ทีเนี้ยนะคะ พวกเราก็ไปช่องความคิดเห็นของชาวไทยนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง ซึ่งเราก็มาเริ่มท่านแรกกันเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบเนี้ยนะคะทุกท่าน นายพูดได้แบบมีเหตุผลมาก รู้จริงดีมาก เข้าใจนายที่สอนคนลาวให้ฟังเอาไปคิดนะครับ และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน พูดได้ใจมากเลยค่ะ จริงทุกอย่างที่เองพูดมา รัฐบาลลาวไม่สนใจหรอกว่าประชาชนจะอยู่แบบไหน และเขาจะมีอยู่มีกินใช่หรือเปล่า แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ประเทศลาว หน้าที่คนลาว เจ้าหน้าที่เขมร ไม่ชอบประเทศไทยหรอก ประเทศลาว ประเทศเขมร ประเทศพม่า ถ้าไม่มีประเทศไทย ประชาชนสามประเทศนี้จะลำบากมากๆ เลย มาขายแรงงานรวมๆ สามประเทศที่นับถือ 4 ล้าน 5 ล้านคน และมุมมองของคนถัดมา อย่าไปพูดถึงเลย เศรษฐกิจลาวกับเศรษฐกิจไทย มันห่างกันเหมือนฟ้ากับดิน ยิ่งขุดดินไปก็เจอเหว และมุมมองของคนถัดมา ประเทศที่จะรุ่งเรือง ประชาชนจะก้าวหน้า มันอยู่ที่ความสามารถของผู้นำ ต้องมีการตรวจสอบทุกๆ 4 ปี ต้องไม่เลือก ต้องเลือกคนที่มีประสบการณ์มานำพา แต่เราเอาผู้คนไดโนเสาร์เต่าล้านปีมานำ มันก็พาลงหุบเหวแห่งความหายนะเท่านั้น มัวแต่อวยว่าฉลาดส่องใส มันยืนชมเชยชมเชย และมุมมองของคนถัดมา เรื่องเกี่ยวกับมันสำปะหลังที่ไทยไปรับซื้อยังหาว่าไทยกดราคาเลยครับ การค้าขายใน สปป. ลาวคงไม่ได้ราคาหรอกครับ ประเทศไทยโดนหมดทุกอย่างกับการรองรับกับประเทศเพื่อนบ้านตลอดเลยครับ และมุมมองของคนถัดมา ธนาคารลาวต้องสนับสนุนคนลาวกู้ เพื่อเศรษฐกิจรวม ต้องเปิดโอกาสให้ร้านเล็กร้านน้อย และมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ลาวต้องสร้างนิคมอุตสาหกรรมการเกษตรกรขึ้นมาเพื่อรวบรวมวัตถุดิบตามภูมิภาคต่างๆ เพื่อหาตลาดส่งออกไปยังตลาดกลางในต่างประเทศ เพื่อให้ประเทศเหล่านี้นำไปขายต่อให้ เช่นไทย จีน เวียดนาม และกัมพูชา ลาวไม่มีทะเล การส่งออกไปด้วยตนเองมันก็ต้องผ่านประเทศอื่นอยู่ดี แต่รัฐบาลลาวยังหลงอยู่ในยุค 60 ถึง 80 อยู่เลย พยายามรักษาอำนาจด้วยวิธีเดิมๆ ปลุกปั่นให้คนในชาติเกลียดเพื่อนบ้าน จะได้ไม่เอาความเจริญของเพื่อนบ้านมากดดันรัฐบาล จีนคอมมิวนิสต์ยังเปลี่ยนตัวเองเป็นประเทศทุนนิยม การปกครองเหมือนเดิม แต่มีการยืดหยุ่นทางการค้า และเนี่ยนะคะทุกท่าน ก็เป็นบางมุมมองที่แอดได้นำมาให้ FC ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ทีเนี้ยนะคะ ถ้าหากว่า FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี้ยนะคะ น้องสาก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี้ยนะคะ น้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอเนี้ยนะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย